ถามกันมาเยอะมากเลยนะครับ Saucony Endorphin Pro จัดให้ครับ ขอบคุณเจ้าของ ให้เช่า <laughs>
ตามไปครับ
เอายังเอายัง
ยังครับ เดี๋ยวรีบเดี๋ยวครับ
ยังนะ โอเค เดี๋ยวตามมา น้องน่ารักมากนะครับ <coughs> ให้มาทดลอง นะครับ Endorphin Pro เจ้าของ เจ้าของ เจ้าของตัวจริง Endorphin Pro แต่ตัวเองใส่ไวแบรนด์ครับ
ช่วงนี้ยังเจ็บ แฮมสตริงครับ
โอ้ขออนุญาตนิดนึงนะครับ โอ้ โอ้ สัปดาห์นี้ ยอมรับนะครับว่า ยุ่งนิดนึง ขออนุญาตนะครับ โอ้ ถ้าใครติดตาม Instagram ผมนะฮะ ก็จะ ทราบว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างอ่าอย่างแรกนะครับ อุ้ย ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบพระคุณ อันนี้ขอขอบพระคุณเลยนะครับ New Balance นะครับ New Balance Thailand นะครับ ส่งรองเท้ามาให้นะครับ ให้มาลองดูนะครับ ขอบพระคุณนะฮะนะครับ เป็นรายแรกเลยนะครับ ช่องน้อยๆ DocKen Runner นะครับ เริ่มตอนนี้คว่ำแล้วนะครับ จากที่ คลอดออกมาตอนนี้คว่ำแล้วนะครับ เริ่มคว่ำเดี๋ยวเดี๋ยวคลานแล้วนะครับ ก็ New Balance นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ส่งมาสองคู่ผมยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับ โพก้าโอเน่โอเน่นะฮะนะครับ ก็จะเห็นกันแล้วนะครับนะฮะในใน ไอ จี นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เพราะว่าวันนี้ Saucony Endorphin Pro นะครับ อันนี้ก็ของ ขอบคุณนะฮะ New Balance นะครับ เป็นเสื้อนะฮะ และ โหเยอะเยอะมากจริงๆนะฮะอันนี้อะไรโอ้ <laughs> ใครที่ทำกับข้าว นะครับ Tops Online <laughs> ผมทำสเต็กนะครับ ก็จะมีมิ้นท์ฮะ อันนี้เป็น มิ้นท์เจลลี่นะครับ ไว้ทานกับพวกสเต็กพวกเนื้อนะฮะ ส่วนอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวแกะหน่อย อืม โอ้อ้าว เอ่ออันนี้ Banana Run นะครับ Banana Run เขามีโปรโมชั่นตอนนี้นะฮะผมจำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสตุ้งสตังผมเองนะฮะก็มีเจลนะฮะเพราะตอนนี้นะครับใครที่ติดตามผมในใน Instagram โอ้เจลโอ้เพียบเลยนะครับอันนี้จะเป็นนี่ฮะใบเสร็จเขานะฮะนะครับซื้อนะฮะไม่ได้ได้อะไรจากใครเขานะฮะเว้นแต่ New Balance นะครับ เอ่อถ้าใครสนใจนะฮะเข้าไปดูได้นะครับ Banana Run นะครับเขามี โปรโมชั่นซื้อเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหนะฮะ ยุ่งมากยุ่งมากสัปดาห์นี้อ้าว สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ เมื่อกี้ลูกพี่ ส่งกลับไปแล้ว มาช่วยงาน <laughs> คลิปมีสอง คลิปจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแต่จริงๆ ผมเลยเอามารวบยอดเลยดีกว่า เมื่อวาน วิ่ง first run first impression บังเอิญรองเท้าคู่นี้ ไม่ใช่ของผมเจ้าของเนี่ยในคลิปนะครับน้องบอยนะครับขอบคุณมากนะครับ น้องบอยให้มาช่วย break in ให้นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องโขงด้วยนะครับที่ช่วยประสานแล้วก็ น้องบอยเนี่ยวิ่งแล้วเจ็บก็เลยบอก พี่โขงพี่หมอช่วย break in ให้หน่อยอ้าวยินดีครับนะฮะยินดีนะครับแล้วก็ ยิ่งผมนี่ตอนนี้ไม่มีไซส์ไม่มีของนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ อาศัยเนี่ยแหละครับถูไถ <laughs> นะครับ อ้าว นะฮะ สองร้อยสี่สิบเจ็ดกรัมคู่นี้ เทียบกับ สองร้อยสิบห้ากรัม คู่นี้ นะครับ ต่างกันพอสมควรนะสามสิบกรัม drop แปด รู้สึกจะ drop เท่ากันนะครับคู่นี้สามสิบห้าครึ่ง ยี่สิบเจ็ดครึ่ง นะครับ upper mesh ใครที่คุ้นเคยกับ Kinvara เหมือนกันเลย flex โอ้โหนะฮะ คาร์บอนนะครับ อี บี เอ เขานะฮะก็ ผมเรียก Power Run บวก พี บี พี อี บี เอ นะครับก็ พอทราบกันอยู่แล้วนะฮะมีรีวิวหลายท่านท่านแล้วนะครับ ส่วน Outsole นะฮะนึกถึงพวก Adios พวก Boston นะครับ จะมียางให้มาโดยเฉพาะ four foot และ mid foot นะครับ ต่างกับทางสาย Adidas ก็คือทางโน้นเขาจะทำเหมือน waffle อันนี้ก็เป็นตามลายของ Kinvara เขาสังเกตเนี่ยเขาจะชอบคล้ายๆกับ Chevrolet หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ Chevy หรือเปล่า เนี่ยเป็นเป็นลายเนี่ยนะครับชาว Kinvara ก็เนี่ยเป็นแบบนี้แต่แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทั้งหมดนะฮะเขาจะให้มานิดๆหน่อยๆนะครับ ใครที่วิ่งแล้วคุ้นเคยกับ Kinvara ความรู้สึกก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่อันนี้มีคาร์บอนนะครับ ก็จะ firm นิดนึงแล้วก็ส่งได้ดีนะครับ การสวมใส่สบายมากนะครับ เทียบกับเจ้าตัวนี้นี่ที่ผมลงไว้เนี่ยนะฮะ vlog ผมรองเท้าคู่หนึ่งนี่จะมีประมาณ สามสี่ คลิปด้วยกันนะครับ ตั้งแต่เปิดกล่องยันใช้งานจนกระทั่งแบบร้อยกิโลสองร้อยกิโลบางคู่ก็สามร้อยโลลงไปให้ด้วยนะครับ คือใช้งานหนักก็เอาเลย คือชอบคู่ไหนใช้งานเยอะก็จะเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนคู่นี้นะครับ ความรู้สึกนะครับ ตอนใส่เข้าไปเนี่ยถามว่าโอโอเค ที่บอกอ่ะคือมัน Kinvara นะครับ แต่ Kinvara เนี่ย drop ห้านะครับ drop สี่ drop ห้าคู่นี้ drop แปด แต่ด้วยความที่มันไม่ได้ stack มันไม่ได้สูงมากมันเลยมันมีความรู้สึกว่ามัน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 เลยต่างกับอันนี้ที่หน้ามันจะเทหน่อยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่า สรีระเขาเท่าไหร่นะฮะคู่นี้ แต่เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงคู่นี้กันนะฮะ คู่นี้ เท้าของน้องบอยเนี่ย ยู เอส สิบเอ็ด ผมกับโขงเนี่ยใส่ไซส์เดียวกัน สิบเอ็ด ครึ่งถึง สิบสอง คู่นี้เลยต้องคลายออกนะฮะแล้วเราโอเคอาศัยว่า upper มัน เป็น mesh เนี่ยที่มันยืดได้แล้วก็โอเค ผมคลายออกนี่จนกระทั่งเหลือแทบจะผูกเชือกไม่ได้ครับเมื่อเช้านะครับ แล้วก็เมื่อวานนะฮะเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวาน first run first impression วิ่งครั้งแรกจริงๆแล้วเนี่ย ใจอยากวิ่งแค่เจ็ดกิโล นะฮะเต็มที่แปด เจอขาแรงครับ ขอ ไปด้วยเอาเลยเกือบสิบกิโล นะฮะมีความรู้สึกว่าเริ่มที่เท้าขวานะครับ เนื่องจากมันบีบมากนะฮะ ตรงบริเวณ นิ้วโป้งนี่ตรงนี้ มีhot spot หน่อยๆและ สองข้างนี้เลยนะฮะที่บีบนะครับที่บีบ นะครับเพราะเป็นรองเท้าที่เล็กกว่าเท้าผมนะครับโดยปกติแล้วนะฮะแต่เราก็ก็ฝืนใส่เข้าไปอยากลองอ่ะนะครับนะฮะ เกือบไม่รอด นะครับ ทีนี้ พอ ถ่ายไปแล้วเนี่ยแล้วก็เฮ้ยวันนี้ผม back to back เสาร์อาทิตย์วิ่งด้วยเอาเลยมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ มาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ วิ่ง half marathon ไป จริงๆแล้วในตารางผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมเข้าเตรียมซ้อมแล้วนะครับ บางแสน นะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ ใครที่นะครับ โดยเฉพาะพี่คริสเตพอลนะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับ นะครับ เอ่อนะฮะเดี๋ยวผมไปช่วยถือกล้องให้พี่นะนะครับ แล้วก็ วันนี้ ที่จริงแล้วในตารางมัน ยี่สิบ กิโล แต่ผมใน Strava ผมมี challenge ไว้ half marathon ในเดือนนึงเนี่ยก็จัดไปเลยไหนๆก็วิ่งแล้ว ยี่สิบ กิโลก็ คู่นี้ พอ สิบแปด กิโล มีปัญหาครับ ระบาย นะครับ เหงื่อ ผมเป็นคนที่เหงื่อค่อนข้างเยอะ เหงื่อมันไหล insole อย่างหนาเลยครับ นะฮะ นี่ยังเปียกอยู่เลยนะ นะครับ อืม ใช้ได้ นะครับ เอ่อ เดี๋ยวไปพึ่งแดด เอ่อ ระบาย ไม่ค่อย จะ ดีเท่าไหร่ นะครับ เมื่อเทียบกับ Metaracer และก็น้ำหนักด้วย Metaracer เบากว่า คู่นี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันแล้ว ตอนนี้นะตอนนี้นะ ถ้าสมมุติพรุ่งนี้จะไปวิ่ง สี่สิบสอง กิโล ไม่เอาอันนี้นะ นะครับ ไม่เอาอันนี้ ระหว่าง Metaracer กับคู่นี้ ผมเลือก Metaracer เพราะ Metaracer เนี่ยผมวิ่งมาแล้ว สามสิบ กิโล ถ้าจำกันได้นะครับ วิ่ง ฉลองแชมป์นะครับ สามสิบ กิโลคู่นั้นนะครับ เบาสบาย โอเค มันจะ feeling วันนั้นคือวิ่งแล้วแบบวิ่งชิวๆอ่ะ วิ่ง jog มันมัน เอ่อ ความเร็วมันไม่ได้ รอบขามัน มันเลย เอ่อ รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ถ้าวิ่งจริงๆอ่ะนะครับ วิ่งจริงๆจริงๆจังๆเนี่ยโอเคอยู่นะครับ ส่วนคู่นี้นะครับ วันนี้พอถึง สิบแปด กิโล เอ่อ มันเริ่มชอแฉะชอแฉะหน่อยนะครับ แล้วไม่มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยระบายเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยระบายเท่าไหร่ แต่การวิ่งแล้วถ่ายน้ำหนักนะครับ วันนี้ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ผมกับน้องบอยเนี่ยก็คืออ่ะไหนลองดูซิวันนี้น้องบอยเจ็บนะครับ แต่ก็ถามเขาว่าถ้าไหวก็ลองดูนะ ผมจะลองเหมือนกับวิ่ง fartlek นะครับ เอ่อ สัก สี่ร้อย เมตรเนี่ย ลองดูซิแช่ แช่ที่สี่ สี่กว่าเนี่ย ลองดูซิรู้สึกเราแช่ไว้ สี่สาม มั้ง นะฮะ กิโลกว่า นะครับ เอ้ยไม่ไม่ เกือบเกือบโทษเกือบห้าร้อยเมตรนะเกือบห้าร้อยเมตรนะฮะเราเราแช่ดูนะครับก็ลองดูเพราะมันสายแล้วด้วยครับ วันนี้อากาศร้อนพอสมควรต่างกันเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ response ดี นะครับ จาก ที่เรา jog กันมาเนี่ยนะครับ jog กันมาประมาณเพจ หกจุดสาม ก็บอกอ่ะพร้อมแล้วไป ลงไปรู้สึก สี่จุดสาม มั้งนะฮะแช่ไว้ที่ สี่จุดสาม ก็ บ้านๆนะนะนะครับเอ่อต้องบอกนิดนึงคือ เรา แช่เนี่ยก็แช่ได้แค่นี้แหละครับนะฮะไม่ใช่ elite ไม่ใช่ที่เก่งๆแล้วนะครับ อย่างอย่างอย่างเก่งของผมเนี่ยนะคะก็คือแช่ไว้ที่ประมาณ หกสามนะฮะรองเท้าคู่นี้นะ หกสามนะฮะอ่าห้าได้อยู่ห้าสามนี่ได้ประมาณสักประมาณห้ากิโลได้มั้งนะฮะ พอละหมดละนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น เเราอย่างผมเนี่ยก็คืออยู่กลางตารางยันท้ายตารางครับนะฮะเรียกซะว่าไม่ใช่ runner ดีกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ runner นะ jogger ครับเรา jog นะฮะส่วนน้องที่เก่งๆรอบขาแรงนะฮะกำลังขาดีแน่นอนครับ pace สี่ pace ห้านี่คือ jog warm up วิ่งจริงเนี่ย pace สี่นะครับ อาจจะมีสามด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่ของผมเนี่ยเอาละ คู่นี้ อยู่ที่ อ่ะ เร็วสุดห้าสามถึง หก แม้กระทั่งเจ็ดเลยนะฮะจะสบาย นะครับจะสบายแต่ถ้าทรมานนี่ นะครับโอ้โห ไม่ไหวอะไปลงคอร์ด สี่แช่อย่างนี้ ลำบากครับลำบาก ถ้าจะวิ่งสบายนะฮะน้ำหนักตัวแปดสิบกิโลกรัม นะฮะ แปดสิบห้าเต็มที่ นะฮะเพจหก หก สี่ถึงเจ็ด สบายนะครับ แต่ถ้าให้เร็วกว่านั้นเนี่ย ลำบากแน่นอนครับนะฮะ วิ่งให้สนุกนะครับ ตอบสนองดีแล้วก็เรื่องของ โฟมเขาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ นุ่มจนเกินไปผมว่ามันพอดีอย่างที่บอกนะครับใครที่วิ่ง Kinvara แล้วเนี่ยจะรู้สึกคล้ายๆกันแต่ว่ามันอันนี้มันมีคาร์บอนนะครับนะฮะก็จะ firm ขึ้นมาแล้วก็ส่งตัวส่งตัวของเขาเนี่ยก็ต้องประมาณ pace ห้า pace สี่เนี่ยนะครับถึงจะ ห้ากลางๆลงมาถึงสี่เนี่ยถึงจะได้ประสิทธิภาพของรองเท้าคู่นี้นะครับ แต่โดยรวม นะฮะโดยรวม เอ่อเป็นรองเท้าที่ เข้าถึงได้นะครับข้อดี อ่ะข้อดีนะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับ ราคาตีซะว่า เจ็ดพัน คู่นี้เขาไม่เอาเข้ามา ฮิว นะครับ ถ้าเก่ง ก็ได้ประมาณ แปดพันเก้าร้อย แต่ถ้า เจอแบบ โหดๆหน่อยก็เป็นหมื่นก็มีนะฮะหรือบาง หรือกลางๆก็ เก้าพัน เจ็ดพัน ประหยัดตั้ง สองพัน นะครับ สวมใส่ง่ายสบายไม่มีปัญหาเรื่องของลิ้นไม่มีต้องมาทะเลาะกับเหมือนคู่นี้ที่ผมลงไว้ใน บล็อกตอนนั้นนะครับ เรื่องของเอ่อ ความนุ่ม นะครับ การส่งตัวการดีดนะครับ โอเค ไม่แพ้เลยนะครับ แต่คู่นี้ถึงแม้ว่าจะ drop เท่ากันนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ drop แปดเท่ากันเนี่ย แต่คู่นี้เนี่ยมันเหมือนกับมันจะแฟลตกว่านะครับ ให้ความรู้สึกว่าเพราะว่าเนื่องจากไอตัวเจ้าตัวตรงตรงส้นเนี่ยมันไม่ได้ stack ให้ไม่ได้สูงเหมือนเหมือนเจ้า next percent เนี่ยนะครับ อันนี้มันจะเทลงมาเลยเนี่ยนะฮะคู่นี้เนี่ยไฟบังคับเลยคือใส่เกียร์ห้าเดินหน้าตลอดนะครับ แต่คู่นี้เนี่ยยังพอผ่อนได้นะครับ คู่นี้นี่ผ่อนนี่แบบมีเจ็บฮะผ่อนแล้วแบบคือมันก็ต้องไปลงส้นนะนะครับ เวลาผ่อนเนี่ยมันก็ต้องไปลงส้น แต่ถ้าลงปลายเท้าเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าแผ่นคาร์บอนเนี่ยมันมันมันคือมันชวนให้เราไปอีกแล้วอะนะฮะส่วนคู่นี้เราสามารถที่จะผ่อนลงมาได้นะครับ ผ่อนความเร็วลงมาได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมวิ่งคล้ายๆกับ fartlek กับน้องบอยนะครับ เราก็มี เจ็ด มี หก แล้วก็ ห้า แล้วก็มี สี่ วิ่งจืดจืดจืดไปคือเล่นกับความเร็วอะนะครับ fartlek เนี่ยเล่นกับความเร็ว แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเจอน้องบอยตอนนั้นผมวิ่งไปแล้วเนี่ยประมาณ สิบสี่ กิโลนะครับเอ่อนะฮะแล้ววันนี้อากาศร้อนด้วยนะครับ ก็ดีฮะเพราะว่าจะได้รู้เลยว่าคือเมื่อวานที่วิ่งวันแรกเอ่อ first run กับอันนี้เนี่ยเมื่อวานนี้โอ้โหอากาศเย็นสบายมากครึ้มๆเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกแล้วมีลม แต่วันนี้นี่แดดมาแรงมากแล้วเหงื่อเนี่ยที่บอกนะครับ พอ สิบแปด กิโลแล้ว มันไม่ไม่สนุกละถุงเท้าเปียก insole เปียก เริ่มไม่สนุกละแล้วมันยิ่งไปเพิ่มน้ำหนักให้อีกนะครับสองกิโลสุดท้ายนี่ลำบากพอสมควรครับ และบวกกับบังเอิญรองเท้าคู่นี้นะฮะไม่ใช่ของผมด้วยนะครับก็น้องบอยนะฮะเดี๋ยวก็ต้องคืนเขานะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะฮะก็ต้องหามาไว้กับให้เป็นของตัวเองสักคู่นึงนะฮะ ยู เอส สิบสอง นะครับ เพราะว่า Endorphin ไม่ทำไซส์ครึ่งมามั้งเท่าที่ทราบนะฮะเขาจะข้ามข้ามไปเลย สิบเอ็ด แล้วไป สิบสอง เลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมได้มาของผมเองเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะลองมาเล่าให้ฟังว่าเออใส่ ยู เอส สิบสอง เลยเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แต่โดยรวมนะฮะก็ใครที่ไม่ชอบ mass brand นะครับอชอบความที่หลากหลายแตกต่างคู่นี้ไปแล้วก็ราคาเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ก็คู่นี้นะครับข้อดีนะฮะ ราคา สวมใส่สบาย วิ่งก็โอเคนะฮะ วิ่งก็โอเค เพราะว่าคู่นี้จะหลากหลายกว่า แล้วใส่ซ้อมได้ด้วยนะครับ ใส่ซ้อมได้ด้วย เนื่องจาก outsole ที่มา ด้วย rubber พอสมควร ต่างจากอันนี้คือนะครับ ผมนี่ไม่กล้าเลยนะฮะ คู่นี้นี่เก็บไว้แล้วก็เอามานวดนวดบ้างมิ่งบ้างนะฮะบนบนสายพานบ้าง เพราะว่า หายากแล้วก็ไม่ไหวครับ แปดพัน เหนื่อย <laughs> นะครับ อันนี้ยังพอได้อยู่นะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งนะฮะ มีถามมาเหมือนกัน เชือก ข้อดี อันนี้รวมข้อดีนะ แล้วก็เก๋ไก๋ของเขานะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยซื้อมาเนี่ยจะได้เชือกอยู่สอง สองเส้น ก็คือสีขาวกับสีเหลือง บางคนจะงง เฮ้ย เห็น บางช่องรีวิวมันเป็นสีขาวทำไมอันนี้เป็นสีเหลือง เขาให้มาสองสีนะครับ สีขาวกับสีนี้ ถ้าชอบ จุดจ๊าดมีเรืองแสง อ่ะคู่ก็ร้อยด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ มาแบบ เดิมๆนะฮะ นะฮะ ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ข้อเสีย ข้อเสียก็คือ น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบ กว่ากรัมนะฮะ หนักกว่า Metaracer นะครับ คู่นี้ สองร้อยสิบห้า กรัม นะครับ สองร้อยสิบห้า กรัม นะฮะ เรื่องของการระบาย นะครับ เรื่องของการระบายที่บอกไปแล้วนะครับ อากาศร้อนเหงื่อออก วันนี้แค่ half marathon เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ insole เปียกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าถึง สามสิบห้า ช่วง สามสิบห้า เนี่ยจะเป็นยังไง สามสิบห้า สามสิบหก กิโลเนี่ย full marathon เนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไง นะครับ และบวกกับอันนี้ด้วยความรู้สึกของผมนะ อี วี เอ เขาเนี่ยนะครับ อี วี เอ เขา มัน โอเคมันนุ่มมันแน่น แต่ด้วยความแน่นเนี่ยผลึกเนี่ยนะครับ มัน ก็ส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้น้ำหนักมัน มากกว่า เจ้านี่ นะครับ ไอ้ นะฮะ ZoomX เนี่ยมันจะเบาและข้างในเนี่ยเขาคือมันมันมันเหมือนกลวงกลวงอ่ะมันไม่ เอ่อ มันไม่หนาแน่นหนาเหมือนอันนี้นะครับ เพราะอันนี้เนี่ยวิ่งไปแล้วเนี่ยพอเราผ่อนนะฮะคู่นี้พอผ่อนเนี่ย จะรู้ได้เลยว่าโอ้โหรองเท้าคู่นี้น้ำหนักมาแล้วเนี่ย เท้าเราจะรู้เลยว่า รอบขาเนี่ยเวลาจ็อกไปเนี่ย ด้วยเพจเจ็ด กว่าๆนะครับจะรู้เลยว่าเออมันมันหนักพอสมควรเว้ย นะครับไม่เหมือนกับอันนี้ แต่อันนี้ บังคับให้วิ่งเร็วอย่างเดียว อันนี้เรายังหลากหลายได้นะครับ นะฮะ แล้วก็เออข้อข้อข้อ ข้อดีลืมบอกไป นอกจากนี้ความทนทานแน่นอนนะฮะความทนทานนะครับ น่าจะพูดไปแล้วเนาะนะครับ นะครับ คู่นี้นี่ไม่กล้าเลยครับ ไม่กล้า อันนี้เอามาซ้อมได้ คู่นั้นคง ได้ไม่กี่ครั้งนะครับ นอกจาก ใครที่ทุนหนาก็ หาได้ง่ายๆก็เอามาได้นะครับ แต่อันนี้ ไม่เอาแล้วครับ <laughs> นะฮะ ก็ ใครที่ชอบ Saucony อยู่แล้ว แน่นอนครับไม่ผิดหวังนะครับ แต่ใครที่ สาย Nike ก็แน่นอน ก็ยังเป็น เรียกว่าอะไรอะรองเท้า สุดยอด ของของการวิ่งระยะยาวระยะมาราธอน นะครับ คงหาตัวมาโค่นยากนะครับ อันนี้ทำได้ดีทำได้ใกล้เคียงนะครับ นักกีฬา ตอน คัดตัวทีมชาติอเมริกานะครับจาเรตวอร์ดพาร์เกนซินสตันนะครับแล้วก็ มอลลี่ไซเดลนะฮะ ก็เข้าเส้นชัยกันนะฮะแต่ทำเวลากันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มอลลี่เนี่ยเข้าที่สองนะครับแต่ผู้ชายเนี่ยผมเล็งที่แรกเล็งจาเรตวอร์ดไว้แล้วก็ พาร์เกอร์ซินสันแต่ผิดหวังเลยครับรู้สึกว่าจาเรเอ่อ พาร์เกอร์จะบอกว่าน้ำหนักรองเท้า มันมีปัญหาหน่อย นะครับแต่ก็เอาละนะฮะนี่แหละครับพอหอมปากหอมคอนะครับเรื่องของ Saucony Endorphin Pro นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ นักวิ่งสามารถที่จะจับจองได้นะครับและต้องขอบคุณ Saucony Thailand ด้วยนะครับที่เอาเข้ามานะครับดีมากๆเลยนะฮะเราสามารถที่จะเข้าถึงได้รองเท้า Super Shoe ที่เขาเรียกกัน นะครับ รองเท้า ที่น่าสนใจคู่หนึ่งนะครับ ก็ต้องเอาคืนเขาแล้วครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะฮะ ยังไง ยู เอส สิบสอง ต้องหามาให้ได้แล้วเดี๋ยวจะมา ว่ากันนะครับว่า รองเท้าที่ใส่แล้วโอเคพอดีพอดีเท้าผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ตอนนี้ตามหาต่อไปรองเท้า ที่ จะเอามาแทน next percent ไปวิ่งบางแสนถ้าไม่ได้ ก็ต้อง next percent วันนี้ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะฮะนะครับอย่าลืมนะครับ subscribe กดกระดิ่งกดไลค์ สวัสดีครับ